สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนน้ำมันเบรกของ Nissan Almera ปี 2018 นะครับ โดยใช้น้ำมันเบรก.3 นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประแจปากตายเบอร์ 7 นะครับ ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์ 10 นะครับ แล้วก็ชุด แวคคัมสำหรับดูดน้ำมันเบรกนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะดูดน้ำมันเบรกในกระปุกนะครับ ออกให้หมดนะครับ กับหมุนฝานะครับออกแล้วก็ ดึงไส้กรองออกก่อนนะครับ ตัวนี้สำหรับกรองฝุ่นกรองเศษผงนะครับ ก่อนที่จะ เข้ากระปุกนะครับ จากนั้นก็ดูด น้ำมันเบรกนะครับ ออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ดูดไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ผมจะแหย่ลงไปลึกๆนะครับ ถึง บริเวณ ก้นกระปุกเลยนะครับ ครับ จากนั้นก็ เติมน้ำมันเบรกลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเบรกใหม่นะครับ เติมลงไปให้ถึงขีดแม็กเลยนะครับ ตัวนี้จะลงค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่า ตัวกระปุกค่อนข้างจะเล็ก นี่ครับ เติมลงไปจนถึงขีดแม็ก ต่อไปเราก็จะ ทำการไล่น้ำมันเบรกนะครับ โดยผมจะเริ่มที่ล้อหลังซ้ายนะครับ แล้วก็ย้ายไปที่ล้อหลังขวานะครับ ตัวนี้ยก ขึ้นแม่แรงนะครับ แล้วก็ถอดล้อ ถ้า เดิมๆเลยนะครับ ลูกบล็อกจะเป็นเบอร์ 19 นะครับสำหรับน็อตล้อ ต่อไปเราก็จะดึงจุกที่ปิดตัว น็อตไล่น้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นประแจแหวนข้างปากตายนะครับ เบอร์ 7 นะครับ จากนั้นเราก็คลายออกแล้วก็เสียบ ท่อดูดแวคคัมนะครับสำหรับดูดน้ำมันเบรกออกนะครับ ตัวนี้ผมจะดูด ประมาณ 3 รอบนะครับ เพราะว่า กระปุก พักนะครับค่อนข้างเล็ก ผมจะดูด ให้กระปุก มันลดนะครับ แล้วก็เติมลดแล้วก็เติมนะครับ ประมาณ 3 ครั้งนะครับ หรือว่าดูจนกว่าน้ำมันจะใสนะครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มจะใสแล้วนะครับ ผมก็จะปิด หมุนปิดตัวน็อตไล่ลมนะครับ ตัวนี้พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็ ประแจจะเป็นตัวเล็กนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เดี๋ยว เหลี่ยมมันจะล้มนะครับ นี่ครับ ถึงได้ที่แล้วก็ ดึงตัว สายยางออกได้เลยครับ ดึงสายยางออกจากนั้นเราก็ปิดนะครับปิดจุก แล้วก็ไปทำล้อ ขวาต่อไปเลยนะครับทำเหมือนกันครับ เมื่อเสร็จล้อหลังทั้งสองแล้วครับเราก็จะมาล้อหน้า ตอนนี้ผมก็จะขึ้นแม่แรงนะครับแล้วก็ถอดล้อหน้าออก แล้วก็ซึ่งล้อหน้าตัวนี้จะอยู่ใกล้กับกระปุกพักนะครับผมจะดูดแค่2รอบนะครับ ดึงจุกออกนะครับแล้วก็ใช้ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์10นะครับ ตอนนี้สวมไว้ก่อน ครับแล้วก็สวมท่อดูดนะครับ เปิดเครื่องนะครับแล้วก็ คลายน็อตนะครับ ดูดลง2รอบนะครับ ดูดแล้วก็เติมดูดแล้วก็เติม2รอบนะครับ แล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะลงมานะครับลงมาจะสังเกตว่าน้ำมันตัวนี้จะค่อนข้างใสแล้วครับ เราก็จะทำการปิดนะครับ แล้วก็ย้ายไปทำที่ ล้อหน้าขวานะครับตัวนี้ก็ทำเหมือนกันครับ2รอบเหมือนกันนะครับ นี่ครับได้ที่แล้ว ผมก็จะทำการ ขันนะครับขันอัดเข้าไปตัวนี้ก็จะแน่นลมก็จะไม่ออกนะครับ น้ำมันก็จะไม่ออกนะครับจากนั้นก็ดึง สายดูดกลับนะครับ แล้วก็ปิดจุก นะครับย้ายไปทำที่ล้อหน้าขวานะครับ เมื่อทำครบทั้ง4ล้อแล้วเราก็ใส่กรองนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเบรกลงไป นะครับจนถึงขีดแม็กนะครับ ผมก็จะเติมจนถึงขีดแม็กเลยนะครับ เมื่อเติมขีดแม็กแล้วเสร็จแล้วนะครับเราก็จะปิดฝาแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเหยียบเบรกประมาณ 2-3 ครั้งนะครับก็จะ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ และช่วงที่เติมน้ำมันรอบสุดท้ายนะครับตัวนี้เราต้องใส่ล้อนะครับ แล้วก็ปล่อยรถลงให้ถึงระดับพื้นนะครับ เราจะได้เช็คระดับขีดแม็กที่แน่นอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ